หนิง ปณิตา ยกคนนี้ออกสื่อไม่เคยบอกเลิกไปไหน แม้ปัญหาชีวิตคู่จะยุ่งเหยิงคลาคสัง แต่ผู้จัดคนเก่งหนิง ปณิตา ก็พร้อม move on ใช้ชีวิตต่อเพื่อตัวเองและลูกสาวสุดที่รัก น้องนิลิน ส่วนเรื่องคดีความกับสามีจินธรรมนวัฒน์และบุคคลมือที่ 3 ก็ให้อยู่ในกระบวนการของกฎหมาย ล่าสุดหนิงได้พาคุณแม่ปิยมาศวัย 72 ปี และน้องนิลินบินไปเที่ยวพักผ่อนใช้เวลาครอบครัวร่วมกัน เดินสายไหว้พระทำบุญถึงฮ่องกง พร้อมแชร์ข้อความสุดซึ้งว่า แม่คือคนเดียวที่เคยบอกรักแต่ไม่เคยบอกเลิก แม้เราจะทำความผิดนับพันครั้ง แม่ก็ยังรักและพร้อมให้อภัยเสมอ ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิง และเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม